ก็คงต้องปืนแล้วล่ะสภาพเนี้ย
โอ้ย
เหี้ย
ไม่ปืนแล้ว แล้วไอ้เมื่อกี้แม่งอยู่กันเป็นเป็นตับอะหายไปไหนหมดวะ
เหี้ยมันกลัว นั่นเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ทำไมเท่าไหร่หรอ
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ไอ้เหี้ยหมดแรง
เอ้ยหมดแล้ว
ร้อย หน่อยลุกหน่อยลุกหน่อย
อย่างน้อยมันตบก็ไม่กระเด็นนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อ้าวหายไปไหนแล้ว
นู่นนู่นนู่น
โอ้ยดอกพันหนึ่ง
โอ้กระจอกทั้งหลาย โอ้
อ้าวแล้วเพื่อนกูเพื่อนกูมาจากไหนกันหมดเนี่ย
ไอ้เหี้ย
He was right about one thing.
มันหลบ หลังคออยู่
Banoi is lost. If not him, then someone else will soon send a nuke with our
อ๋อมันหลบ หลังฮอมึงกับกูสู้กัน
เออ
name on it.
สองคน
The quicker we leave, the better.
ก็ดี
ดีคนดีอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งหา boss เหี้ยอะไรโดนตบช็อตปิวบนตัวกระจอกเลย ไอ้เหี้ยสมเป็นคาถาแฮร์รี่
นี่ที่กูสู้มาตั้งนานนี่คือ
ไอ้กระจอกเนี่ยแหละ
โอ้ย
เหี้ย เจอเจอคาถาแฮร์รี่
ไอไอตัวพุ่งชนนั้นกูว่ายังเก่งกว่าอีกนะ
เออ พี่บอกเลย ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้นั่นมันยังโดนคาถาแฮร์รี่ไม่ปลิวเลย
According to officials, Banoi is still under quarantine.
หรือว่ากูยังไม่เคยตบมันปลิวไม่รู้
The sought-after vacation destination, popular with celebrities and wealthy tourists alike, was ironically originally a penal colony and still houses one of the strictest maximum security
ก็จบเกมกัน อย่างนี้เอวัง
จะง่ายเลยขนาด นั้น
prisons in the world. It is home to many dangerous criminals and terrorists, including Karen, the infamous hacker for hire who has worked for everyone from Al-Qaeda.